จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋น้องพร้อม แม่ครับแม่ครับก่อนแล้ว แม่ครับ แม่ครับ แม่ครับก่อน อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ อือฮึ อือ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานโชว์หน่อยแล้วยิ้มหวานหน่อยนะ ยิ้มหวานหน่อยได้ไหม ยิ้มหวานหน่อยนะ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยได้ป่ะล่ะ คุยหน่อยคุยกับแม่หน่อย เอ้ย คุยกับแม่หน่อยสิ คุยกับแม่หน่อย หนูทำอะไรอยู่ หนูทำอะไรอยู่ลูก อันน่ะ ครับ น้องพร้อม น้องพร้อมครับ เรียกแม่ชี้ แม่ครับ นะแม่ครับ แม่ครับก่อนนะ แม่ครับ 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 อาจารย์ อะไรล่ะปื้ม อะไรครับพี่ปื้มครับ โอ้โหโอ้โหตีลังกาใส่ที่นอนเลย ดูหัวเข่าพังหมดแล้วดูหัวเข่าพี่ปื้ม ล้มบ่อยหัวเข่าพังหมด นี่โปเกมอนเน่านะครับ โปเกมอนเน่าเนี่ยผมรักมากเลยแม่เอาไปปั่นในร้องไห้เลยเนี่ย ปื้มสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับพี่ FC ครับ ปื้มปื้ม สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับหล่อๆก่อนลูกสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับพี่ FC ครับ ขอบคุณนะคะที่ส่งขนมมาให้ผมกิน น้องปื้มกินแล้วอร่อยมากพูดสิ เอาออกก่อนสิลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ หัวเข่า กำลังหลุดครับ ผมซนนิดนึง นี่น้องพร้อม อันนี้ขานะครับ ขานะครับ ดูขาผมครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะเบบี้ดอ